สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ สิบห้า ตุลาคม ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมดำเนินการตรวจไข้ จี พี เอ พี อาร์ ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับสกรระดับอำเภอภูพาน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมรับการตรวจสอบภายในสถานศึกษาจากต้นสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อนำเสนอการทำงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรับคำแนะนำเพื่อทำงานที่เป็นไปตามแนวทางเดียวกัน ในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีงบประมาณต่อไป ณ สกรระดับอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นๆที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีนายกฤษสมปัทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ เพื่อมอบหมายนโยบายในการทำงานของแต่ละหัวหน้าส่วนราชการ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ สอง ตุลาคม ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากร ถวายน้ำปานะแด่พระภิกษุสงฆ์ วันลงอุโบสถ ในห้วงเข้าพรรษา ในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำ ณ วัดม่วงสุมวิทยาลัย ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สี่ ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมทำโรงทาน เพื่อเป็นการทำบุญร่วมกับชุมชน ในโครงการธรรมสัญจรจังหวัดสกลนคร พร้อมฟังเทศนาในพรรษากาล ณ วัดบ้านหนองน้ำคำ ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบ ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบหก ปี การก่อตั้งโรงพยาบาลเต่างอย ณ โรงพยาบาลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมโครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ วัดบ้านหนองสลาม ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด วันนวมินทรมหาราช ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดสิริมังคละ และพิธีวางพวงมาลา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ครูสกรระดับตำบลจันเพญ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันสำคัญของชาติ เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาด เพื่อเป็นการจัดทำกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย และชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีนายวีระ กิจวานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ บ้านจันเพญหมู่หนึ่ง ตำบลจันเพญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม นางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน ขับเคลื่อน การเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ขยายโอกาสและส่งเสริมการดำเนินชีวิต ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเต่างอย โดยมีนายกฤษสมปัทุม นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมโครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันพุธ บุคลากรสกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระและยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกถึงบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ที่สร้างชาติไทยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเป็นประชาชนไทย สำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน ในวันที่ สอง ตุลาคม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุม การมอบหมายปฏิบัติงาน และการเริ่มต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐานรวมถึงการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร เพื่อการทำงานที่มีระบบ และมีความพร้อมเพรียงกันในหน่วยงาน รวมถึงการวางแผนการปฏิบัติงานในปีงบประมาณดังกล่าว ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ณ สกรระดับอำเภอเต่างอย ในวันที่ แปด ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมทำบุญใส่บาตร และเข้าร่วมทำบุญโรงทานเพื่อเป็นการทำบุญร่วมกับชุมชน ณ วัดป่าบึงทวาย ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนกันยายนครั้งที่ เก้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า ตุลาคม นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตามกรอบกำลังอัตราพนักงานราชการรอบที่ หก ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานที่ตรงกันต่อไป โดยมีนายชาญชัยโพลคองเสง ผู้อำนวยการสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครู ของสกรระดับอำเภอเต่างอย ร่วมประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อการวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน และเสริมสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงการวางแผนในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานต่อไป ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สกรระดับอำเภอเต่างอย จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำรายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ เพื่อให้คณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา แจ้งผลการประเมินและวิเคราะห์การประเมิน ร่วมกันพร้อมทั้งจัดทำรายงานประเมินตนเอง เสนอต้นสังกัดต่อไป วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นางสาวกิติยาโพนสูงเนิน ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรระดับอำเภอเต่างอย เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาน้อมนำนึก ถึงในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ หน้าที่ว่าการอำเภอหลังเก่า อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร